โยสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path ได้เป็นเกมแนว One Piece One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะท่านผู้ชมนะมีเล่นแบบแนวเนื้อเรื่องกับแนวอ่า พี วี พี นะท่านผู้ชมนะเนื้อเรื่องนี่ไม่จำเป็นต้องต่อ วี พี เอ็น นะส่วนอ่า พี วี พี ต้องใช้ วี พี เอ็น นะครับก็ไปจัดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปสำหรับวิธีการดาวน์โหลดวิธีการสมัครนะครับเอ้ยหวานจอยหวานจอยก็ดูไปโหลดมาได้เนี่ยก็ผมทำสอนไปแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากเติมเกมนี้ไปเติมได้ที่ Richman Shop ส่วนใครที่อยากจะอ่าเล่นเจ้าตัวเกมนี้นะท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่อ่าเติม วี พี เอ็น เกมนี้นะครับ U Booster นี่อันนี้พี่รับเติมอยู่นะครับเพจ Big Coke No หนึ่งทักไปได้เลยนะครับน้องๆไม่อยากจะโม้ ลุยกันเลยดีกว่า หวังจ้อยหวังจ้อย อิ่มแม่หมั่งแม่ป้อง เอาวะเอาวะ นี่ซันจิเรานะครับอันนี้เป็นภาคโฮเค้กนะท่านผู้ชมนะเจอกับพุดดิ้งใช่ไหม นี่ อันนี้เนื้อเรื่องนะครับเราเล่นเนื้อเรื่องอยู่นะท่านผู้ชมนะตอนนี้ มันมีตัวละครให้เล่นโคตรเยอะคนดูตอนนี้เนื้อเรื่องนี่ไปถึงในส่วนของวาโนคุนิแล้วนะ ลาชาโปทำไมลูฟี่เกียร์ห้าไม่มาวะคนดูผมรอนานแล้วปีนี้มันจะออกไหมเกียร์ห้าหรือออกปีหน้า เย่เย่ มาแล้วครับโอ้โหได้เล่นซันจิซะด้วยรอบนี้ เฮ้อฮึบ ตะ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 สวยอื้อสวยย่อเออ อื้อสวยจะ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 อื้อนี่หูหอหูหอฟึบเฮ้ยย่อ สวยอื้อ โหดอยู่นะคนดูซันจินะครับเป็นตัวที่แบบเคลียร์ลูกน้องมันไวมากเลยนะ มา มาลักเอเดมาสติเกลมาติมาติมาสติเกลมาดิเอออื้อสวย อ๋อ หวดครับสวย สวยอื้อ สวยครับ เฮ้ยหยอ นี่ทันจิขาไฟ เอ้ย เกียร์ดับเบิลจัมมือ อื้อ เฮ้ย สวยสวยอื้อ หวานจ้อย อันนี้คือเนื้อเรื่องนะท่านผู้ชมนะ เย้โอ้เอาเรื่องจัดแต่เล่นเนื้อเรื่องเราชิวเปรี้ยเลยนะนี่อย่างงี้ นี่มันมีตัวละครให้สุ่มอะไรเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมนะ รอก่อนรอก่อนโหลด map โหลด map สวย โอเค อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะ เอ่อมาสุ่มตัวแล้วกันนะนี่ผมจะสุ่มครอกโคโดได้อยู่
久しぶりだな。
ไอ้ครอกโคไดเดี๋ยวผมค่อยสุ่มดีกว่าผมสุ่มเป็นตัวนี้ก่อน
てることを教えろよ。
มันชื่ออะไรวะผมดูจำไม่ได้ ฮู ฮูฮูเนี่ยเนี่ยคนดูจำไม่ได้ฮูฮูน่าจะฮูฮูนะ ผมจำไม่ผิดนะ
てることを教えろよ。
What the heck หมกตุกเลย
てることを教えろよ。
ยี่สิบหกใบยี่สิบหกใบนะครับมาคนดูเราไปเล่น พี วี พี ดีกว่า พี วี พี อยู่ด้านล่างซ้ายมือนะเอาด้านล่างขวามืออ่าเนื้อเรื่องยังอยู่บนบนซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะผมจะไปเล่น พี วี พี กันนะฮะ นี่เราจะมาเล่นกัปตันคิดฮอลิเดย์อ่าใช่ยุทธัศกัปตันคิดคนดูบากับเยโร่ ไปเลยครับไปเลยครับ อันเนสอัตนาสติกเกิลนาสตินนาสตินนาสติกเกิลนาสตินนาสตินนาสติกเกิล ไปเลยครับโตมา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 โตฮึบเฮ้ยโบงสวยอือทุบครับกัปตันยุทธัศคิดเบ้งเบ้งเบ้งสวยฮึจ้าฮึจ้าฮึจ้า เอาดิเอาดิ เออ สวยสวยอื้ออื้อเฮ้ยอย่า ปึ๊บเบ้งสวยย่าลูดครับสวยโป๊ะโป๊ะ โบเอาจัดคนดู นี่แน่ อื้อ สวย เออ มาดิมาดิเฮ้ย ฮูบสวย อื้ออื้อโอ้โคตรโหด ยุทธัศกัปตันคิดเรา โจรสลัดกัปตันคิดเอ้ยเบมสวยนี่ยิงบีมเลเซอร์อื้ออื้อ อื้อสวยครับ ปั๊บอุ้ย นี่นี่ นี่หมุนครับสวย เอาขึ้นแม่เหล็กไปสวย อื้อ ฮึบนี่อุ้ย เอออื้อ อุ้ยโอ้โหเผลอเข้าไปโดนวัดแต่ฮิก เฮ้ยนี่ โอ้ยโอ้โห ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน เออ เออ วัดแต่ฮิกบรูนี่สวย อื้อ นี่นี่สวย โดนครับอตินี่นะ <laughs> อย่า ยิงบีมือ แตก มาดิมาดิ วางพายุไปก่อนครับ โหดอยู่นะคนดูถ้าเล่นถ้าคนเล่นเป็นนะยุทธัศกับตันคิดนี่ผมว่าโหดเป็นหนึ่งตัวที่โหด อันนัสเอตนัสติเกลเฮ้ยแบม แวงเฮ้ยอื้ออื้อ ทุบครับ แบมแบมสวย มาใส่ อึบสวย เออบง เฮ้ยย่า เฮ้ยย่าสวย สวย อื้อ โดนนันตีนี่นะ รวมร่างครับ เฮ้ยรวมร่างกะโหลกคุณเหล็ก อย่า บูง บูง บูงเอาดิบูงสวย บูง บูงเรียบร้อยครับตุย
どんな雑魚だろうと手は抜かねえが。
เย้ I'm not it's a naughty girl I'm not not naughty girl เอาดิเอาดิ ไปลุยกันต่อ ลุยกันต่อนะรอกันตรุยลุยกันต่อนะรอกันตรุย ไปฮะ ยูฮู เฮ้ย ทุบก่อนครับสวย นี่ช็อตบีมตบตบ ตบสวย อือ อือ เอาเดเอาเดอันนี้เราเปลี่ยนขั้วเหนือขั้วใต้อยู่นะครับมันเป็น ยุทธัสกัปตันคิดนี่มันเป็นอ่าผลแม่เหล็กนะท่านผู้ชมนะ เอ้ยโบเฮ้ยโบโบ โบ เออ นี่แน่นี่แน่เออ สวย เอาหน่อยเอาหน่อยอืมโหดจัดคนดูเดี๋ยว เออ บีมแงงโห โหดเกินพี่ชาย เอาเว้ยเอาเว้ย ฮึบ โบ โบโบ โอ้ยโอ้โห บ้ากะ อี อืออืออือ สวยครับ เอาหน่อยเอาหน่อย คุโมก็น่าไซโยโบโบ โบเฮ้ยอ่ะ อืออือ ตัวตึง skill ครับ โจะโจะโจะสวย อือ โบ โบโบ โบเอาดิ อือ ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ย ฮึบ ทุบครับสวยโบโบ โบ บีม นี่ สวยนี่นี่เอาดิเอาดิโอ้โห โหดจัดคนดู เอออือเอออืออือ อือยิงบีมนี่แน่เออ กลับมากระดาษไซโยนี่แน่ สวยอือเอออือ อืออือ บีม แหวงโอ้ยเนี่ยไอจังหวะบีมสาดซ้ายขวานี่สาดไม่ค่อยอยากจะโดนนะคนนู้น นี่พายุฤดูร้อนสวยครับเรียบร้อย นี่แน่ลงกันตีอีกรอบนึงเลย
どんな雑魚だろうと手は抜かねえが。
เสียอ่ะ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  ไปเลยครับ อย่าอื้อ หงายไปดิ ราชาปลู ไปฮะกดต่อไม่รอแล้วนะ อันนะเอสนาติเกลแอนตนาแอนตนาติเกล ไปเลยจ้า เว้ยรอบนี้เจอกับฮูฮูส แล้วก็โอดิ้งแล้วก็เลลี่ตอนหนุ่ม มาว่ะมาว่ะคนดูโหยากอยู่นะนี่คนดูถ้าผมเจออย่างเงี้ย ปึ๊บ แบม ปึ๊บ สวยนี่นี่ ตบตบสวย อือ สวยสวยอ้าวกดออกเลย <laughs> อะไรอะลูกพี่ เฮ้ยมันรีบกดออกไปไหนวะ ไอ้นี่มันไอ้นี่เป็นถอดใจง่ายจังเลยว่าคนดูโอ้ ผมกำลังจะนัวนะเมื่อกี้นี่ เอ็นนัสเอตนักติเกิล มาดิมาดิอย่าดิอย่าดิ ฮึบเฮ้ยโบสวยโบโบ โบสวยนี่นี่ นี่สวยเอ้ย โอ้โหย ตบก่อนครับสวยสโมเกอร์สโมเกอร์กระสอบทรายสโมเกอร์ว่ะ เอ้ย นี่นี่ นี่นี่ทุบครับสวย เอาหน่อยเอาหน่อยเออแบะแบะ แบะสวย บีม โจะจ้าโจะเฮ้ยเอ้ยอือ เอาหน่อยเอาหน่อย เอ้ยเออโห ไอชาร์จเมื่อกี้โคตรแรงอะกด skill สองครั้งไหมคนดู โหดจัดๆนะฮะ ปึ๊บเฮ้ยอื้อสวย ปึ๊บโบโบ โบ เอ้ยอ่ะ เอาหน่อยเอาหน่อย สวย เอ้ยอื้อทุบครับ อือหือแกทุบปกติแม่งก็โหดแล้วนะ เอ้ยโอ้โหเกือบจะบีมโดนละ อืม สวยสวย เออทุบครับสวยแป้ม <laughs> เฮ้ย skill สองชาร์จทุบแรงมากเลยนะคนดู เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงยุทธัสกับตันคิดเรา เนี่ย skill สองทุบดีทุบแรงมากเลย สวย อือ เอาดิเอาดิ สวยครับ สวยครับ อือเออ เออเอาดิเอาดิ เอ้ย อืมหลบได้อ๋อ โอ้โห โดนระเบิดไฟปึ๊บนี่นี่เอ้ยอือ ปั่นครับสวย เนี่ยผมปล่อยมันช็อตเฉยๆก็ได้นะเลือดมันลดไปมา ผมรอใส่ติ นี่แน่เรียบร้อย
雑魚
ว่างเจ็บเลยรอบพี่
抜かねえべ。
เฮ้ย บีมซะหน่อย เฮ้อปิ้ว รูม อ่า อย่าเมเตคุณเซอยู่ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดคุณดู มาออกมาหารับของก่อนนะฮะ Enos is a nasty girl and the nasty the nasty girl สวยครับ ว้าวเย้ยชนะอีกรอบเดียวผมก็ได้ใบนี้นะใบสุ่มนี้นะท่านผู้ชมนะ What the heck รับของรับของก่อน อย่าเมเตอร์ สวย เออผมไปเล่นอีกสักตาดีกว่านะคุณดูชนะอีกรอบนึงผมก็ได้ได้ของแล้ว ตกกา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 ตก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 ตึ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 ก ไปครับ เฮ้ยรอบนี้เจอเจอตึงมากวะเนี่ย ฮึบหุยอย่าเฮ้ย แหวงสวยครับนี่นี่ อือสวยเออ เอ้ย skill ก่อนนี่สวย นี่ เอ้ย แหวงสวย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  เออ โหดจัดโหดจัดคนดู สวยเรียบร้อยครับอย่างนี้ เออ เออสวยนี่นี่ แหวง นี่เป็นไงล่ะแค่ขี้มูกแตกไปดิโอ้มันปิงสามร้อยซะด้วยไอ้หนุ่มคนนี้ <laughs> ได้คนดูเดี๋ยวมันเจอ สวยอือ โดนครับเรียบร้อย มาดิครับ นี่ โบง ว่า เฮ้ยอื้ออื้ออื้อ นี่แน่สวยครับ โอ้ นี่สวยเรียบร้อย อ่า อือเฮ้ยโบโบ โบ โดนอีกครับอือ <laughs> เอาไปกินเอาไปกินยุทธัศกับตันคิด ฮ่า บูง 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 บูงสวยบูง บูงสวย อ่าจะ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  โต๊ะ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  อ่า <laughs> เฮ้ยมันง่ายอยู่นะนี่คนดูโดนพี่เป้ารัวๆเลยเว้ยพวกนี้ ปึ๊บ โอ้โอ
遅いね。
โอชิชิเน่อือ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 
行くよ。ほう。
สวย ปั๊บ เฮ้ยอือเออ
八咫の鏡。
โอ้ไม่โดนเฉยว่ะ
うーん。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้โหดรอบนี้มันโหด
休むといいよ。
เออเออ นี่ ในสวนในสวน นี่ อ่าแตกเลยว่ะ สวยครับ สวยครับ อือ สวยนั่นแหละ โอ้โหมันมาจากด้านหลังเข้าจากด้านหลังเออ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 
行くよ。
มาดิมาดิ
八咫の鏡。
เฮ้ย ไปต่อยปุ๊บแล้วผมชะงักทำไมวะคนดูเฮ้ย ว่าแปลกๆก็มีกลิ่นมีกลิ่นอย่างนี้มีกลิ่น นี่
遅いね。
เออ
無駄だよ。
อ้าวเฮ้ย อะไรวะ